ครับเชิญครับคุณจุติพงษ์นะครับครับ
ครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมชุติพงศ์พิวพิญโยครับผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนจังหวัดระยอง ในฐานะผู้ที่ตั้งกระทู้ถามสดต่อท่านนายกรัฐมนตรีแล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็มอบหมายให้ท่านรองนายกภูมิธรรมแล้วก็ติดงานไม่มาผมเองก็ รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วครับแล้วก็เรื่องที่ผมตั้งกระทู้ถามเรื่องเรือประมงไทยถูกเรือรบพม่ายิงเนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนเพราะว่ามีคนไทยถูกจับตัวไปที่พม่าสี่ราย ซึ่งครอบครัวเขาที่พังงาก็คงรอจะฉลองปีใหม่กับครอบครัวอยู่ครับแต่ว่า ท่านประธานครับคือตอนแรกท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า คนไทยที่ถูกจับไปจะได้กลับบ้านในวันที่หกจะได้กลับบ้านบอกกระทั่งเวลาว่ากลับมาตอนเวลาประมาณบ่ายสองเตรียมทีมแพทย์เรียบร้อยสุดท้าย คำพูดท่านนายกรัฐมนตรีก็ไม่เป็นจริงครับเขารอเก้อครับ
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ขอประท้วงค่ะ
คุณจิตรพงศ์ครับมีผู้ยกมือประท้วงนะครับเชิญครับ
ค่ะ ขอประท้วงท่านประธานในข้อเก้านะคะให้ท่านประธานทำหน้าที่ให้สมาชิกได้อยู่ในข้อบังคับนะคะคือวันนี้ท่านประธานก็ได้บอกสมาชิกไปแล้วว่าให้อยู่ในบังคับข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดซึ่งสามารถยื่นกระทู้ใหม่ได้ ซึ่ง ในสภาแห่งนี้ในข้อบังคับเนี่ยมันไม่มีข้อบังคับที่ว่าให้บ่นนะคะยังไงก็ขอให้ท่านประธานสภา ให้ให้สสเนี่ยอยู่ในข้อบังคับแล้วก็ในส่วนที่ ในข้อบังคับก็เขียนแล้วว่าการที่ท่านนายกมอบมอบมอบให้รัฐมนตรีมา ชี้แจงเนี่ยเนื่องจากมีเหตุจำเป็นอันหลีกเลี่ยงมิได้นะคะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับครับ
ก็มีความชัดเจนอยู่ในข้อบังคับอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะ
ครับจบประเด็นการประท้วงแต่ว่า เนื่องจากว่า <coughs> ผู้ตั้งกระทู้ถามเขาจะขอที่แจงเพิ่มเล็กน้อยซึ่งโดยปกตินะเวลามีกระทู้ สดหรือกระทู้ทั่วไปถ้าท่านรัฐมนตรีขัดข้อง ไม่สามารถจะมาได้ก็เลื่อนได้อยู่แล้วแต่เราก็ต้องให้โอกาสผู้ตั้งกระทู้ถามยังมีข้อข้องใจที่จะถามได้เล็กน้อยแต่ขอให้อยู่ในกรอบเวลาที่ไม่ใช่ในกรอบเวลาในกรอบ ที่เป็นคำถามที่ไม่กระทบกระเทือนนะเพราะว่ายังไงก็เลื่อนได้แต่ว่าท่านก็ให้สิทธิ์พูดได้เชิญครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับพอดีผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องด่วนที่สำคัญสำหรับพี่น้องชาวใต้ครับผมก็คิดว่าพี่หมอก็เป็นคนใต้นะครับน่าจะเห็นใจพี่น้องชาวใต้ที่เขารอฉลองอยู่กับครอบครัวอยู่ผมก็ขอย้ำอีกครั้งท่านนายกได้แถลงไปแล้วว่า จะได้กลับบ้านแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้กลับเป็นไปว่าท่านนายกเนี่ยแถลงออกมาแล้วไม่เป็นจริง แล้วทีนี้ท่านนายกก็ได้มีการแถลงบอกไปว่าได้มีการประท้วงไปแล้วตามกลไก
ท่านประธานคะขอขออนุญาตประท้วงค่ะ
ระหว่างประเทศ
ครับ
ค่ะ
ก็
ขอประท้วงท่านผู้อภิปราย
ผมจะให้โอกาสเขาเขาเขาถามได้สรุปอีกทีคุณไม่ต้องลง <coughs> คุณชุติพงศ์ไม่ต้องไปลงรายละเอียดนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นคำถามต้องมีผู้มาตอบแต่ว่าคุณเข้าใจว่าไม่มาและเป็นเรื่องเร่งด่วนยังไงผมอนุญาตให้ก็ว่าเร่งด่วนยังไงก็ก็เห็นด้วยที่ว่าเร่งด่วนเพราะว่าเป็น เป็นเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนอยากได้คำ คำตอบวันนี้แต่นายกก็บอกว่าได้มอบให้รัฐมนตรีรัฐมนตรีบอกตอบไม่ได้ก็เป็นไปตามข้อบังคับครับเจอได้เล็ก
ท่านประธานครับ
ท่านท่านประธานคะ
น้อยนะครับ ได้
คือผู้ขอประท้วงผู้อภิปรายนะคะ
ประท้วงท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ครับครับเชิญเชิญครับ เอ่อ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงท่านประธานครับ
ขอขออนุญาตประท้วงก่อนนะคะท่านประธาน
เอ่อเอาเฉพาะคนประท้วงก่อนกันแล้วกันแต่ว่าอย่าเป็นประเด็นที่ซ้ำนะฮะประท้วงประเด็นที่ว่า
ค่ะ ขอ
<coughs> จะให้ผู้
ขออนุญาตประท้วง
ถามเนี่ย
ผู้ตั้งกระทู้นะคะ
ถามได้ผม ต้องให้โอกาสเขาครับต้องให้โอกาสทุกพรรคการเมืองทางพรรคไหนเมื่อตั้งกระทู้ถามแล้ว
ค่ะ
ท่านปรีไม่มา <coughs> ประธานคนไหนก็ต้องให้โอกาส บ้างไม่ใช่ว่าปิดปากไปเลยนะฮะ
ค่ะท่านประธานคะดิฉันเข้าใจค่ะท่านประธานแต่ในลักษณะของที่จะประท้วงผู้ที่ตั้งกระทู้แล้วได้ผู้
ก็ก็เขา
ชี้แจง
ประธานวินิจฉัยแล้วนะครับว่า
เอ่อ ค่ะ
ให้เขาถามได้ที่เขาข้องใจทำไมไม่มาเพื่อเป็นเรื่องความเดือดร้อนแล้วจริงๆเราอยากให้รัฐบาลมาตอบแต่ถ้ามันมาตอบก็เป็นปัญหาอย่างนี้ก็ต้องให้โอกาสครับต้องให้โอกาสแต่จะไม่ให้เกิดความเสียหายไปต่อว่าอะไรว่ามาทำไมไม่มาต้องมาให้ได้บังคับไม่ได้ครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่นะ
ขอขออนุญาตนะคะท่านประธานดิฉันที่จะประท้วงคือ
ถ้า ผมผมผมพอแล้วฮะผมไม่อนุญาตแล้วประเด็นซ้ำแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ประเด็นซ้ำแล้วนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเชิญครับ เชิญครับคุณ
ขอบคุณท่านประธานครับผมประกรณ์วุฒิ
ครับ รัฐเชิญเชิญครับประกรณ์วุฒิเชิญฮะ
ครับผมประกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎร พรรคประชาชนนะครับก็จริงๆจะประท้วงท่านประธานเรื่องการควบคุมการประชุมนะครับแต่ว่าท่านประธานก็ได้ยืนยันแล้วว่าท่านประธานวินิจฉัยแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าท่านสมาชิกจะเคารพคำวินิจฉัยของท่านประธานผมไม่ประท้วงท่านประธานแล้วครับผมเนี่ย
ครับก็ขอขอให้สรุปในประเด็นว่าอยากให้มาแต่รัฐมนตรีไม่มาไม่มาแล้วมันเกิดความเสียหายยังไงก็ประเด็นสั้นๆครับเพราะว่าเหมือนจะประท้วงกันต่ออีกครับ
ครับก็ยังไม่ทันเริ่มอะไรเลยครับท่านประธานผมก็ไม่รู้ว่าท่านคุณหมอศรียดาเขาโมโหอะไรที่ผมพยายามจะถามว่าทำไมท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีไม่พยายามที่จะใช้กระบวนการที่มีอย่างกระบวนการประท้วง เพื่อจะทำให้ กระบวนการทางการประเทศทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมันทำงานท่านนายกแถลงว่ามีการประท้วงไปแล้วแต่การประชุมกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐวันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมาท่านนายก ก็ไม่ได้ทางหน่วยงานที่มาก็ตอบว่ายังไม่มีการประท้วงแต่อย่างใดผมเลยตั้งกระทู้ถามเพื่อหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ประเทศไทยของเราเนี่ยจะแสดงศักยภาพในการที่จะปกป้องประชาชนคนไทยด้วยกัน สี่ชาวประมงที่ถูกจับไปและก่อนถูกจับเขาถูกยิงถูกยิงโดยเรือรบพม่า
อันนี้อันนี้เป็นรายละเอียดในกระทู้ผมผมไม่อนุญาตนะฮะเอาเอาประเด็นว่า อยากให้มาเพราะอะไรประเด็นรายละเอียดว่าถูกยิงไม่ถูกยิงหรืออะไรเนี่ยผมว่าเอาไว้ตอนที่รัฐมนตรีเข้ามาตอบในคราวต่อไปนะฮะไม่รู้จะตอบแล้วถ้าคุณก็ถามในคราวต่อไปรายละเอียดไม่ลงไม่ลงไปเพราะว่าผู้ตอบไม่อยู่ เอาเอาประเด็นที่ว่าที่ตั้งกระทู้ถามวันนี้เพราะอะไรและก็รัฐมนตรีไม่มาคุณอยากให้มาก็ได้แสดงท่าทีได้แสดงความเห็นเท่านั้นก็พอไม่งั้นจะประท้วงอีกว่าเพราะว่ารัฐมนตรีไม่มาก็เป็นสิทธิ์ตามข้อบังคับแล้วนะครับครับก็ขอให้เข้าใจประธานด้วยนะครับครับ
ผมเข้าใจครับท่านประธานและผมก็เข้าใจดีว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องด่วนเป็นเรื่องของชีวิตของพี่น้องประชาชนที่ถูกจับไปขึ้นศาลพม่าเป็นเรื่องที่ทางทำไมท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องถึงไม่มาตอบว่าไม่ทำตามกระบวนการนี่เป็นเวทีสภาที่ท่านนายกควรจะมาชี้แจงว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นท่านทำอะไรไปแล้วบ้างและท่านไม่ทำอะไรที่ควรทำไปแล้วบ้างเพื่อช่วยคนไทยกลับมาตอนคนไทยต้องขึ้นศาลเนี่ย เราไม่มีส่งทนายไปช่วยด้วยซ้ำปล่อยให้เขาไปขึ้นศาลแล้วบอกให้รออภัยโทษ
ครับ อันนี้อันนี้อันนี้ ครับครับอันนี้ผมผม
คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านประธาน
ครับผมต้องขอจากผู้ถามว่าเพราะว่ามันจะลามไปถึงรายละเอียดและอันที่สองที่ท่านกำลังจะพูดไปเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวกับระหว่างประเทศด้วยต้องต้องให้ท่านรัฐมนตรีมา เขาจะตอบหรือไม่ตอบแค่ไหนผมไม่อยากให้เลยเพราะว่า ผมเข้าใจว่า
ท่านประธานคะ
ผู้ถามมีความปรารถนาดีแต่ว่าถ้าถามอะไรออกไปมันกระทบ ถึงต่างประเทศหรือกระทบถึงคดี อาจจะเป็นผลดี
ท่านประธานคะ
และเป็นผลไม่ดีด้วยก็ได้เพราะนั้นผมขอยุติแค่นี้ฮะ
แต่นี่มันกระทบชีวิตพี่น้องชาวไทยนะครับท่านประธาน
ผมผมเข้าใจแต่ผมผมขอให้ยุติเท่านี้พอเพราะผมดูแล้วว่า ถ้าพูดต่อไปอาจจะเกิดผลดีก็ได้หรือผลไม่ดีก็ได้เพราะว่าคนไทยถูกจับอยู่นะฮะ เข้าใจนะฮะ
ผมเข้าใจครับท่านประธานถ้างั้นผมก็จบก็ได้ถ้าเกิดท่านประธานจะวินิจฉัยว่าการถามท่านนายกว่าทำไมไม่ทำตามกระบวนการเนี่ย
ขบวนการช่วยเหลือก็ต้องรอให้รัฐบาลช่วยเหลือแล้วมาตอบ ก็ก็ ก็นายกบอกแล้วเนี่ยว่ามอบให้รัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีกลาโหมบอกวันนี้ติดภารกิจที่สำคัญอ่านไม่อาจจะ เปลี่ยนแปลงได้ก็ชัดเจนแล้วนะฮะแต่ผมก็ต้องอนุญาตให้คุณ พูดเพื่อให้เข้าใจว่าที่ถามเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเร่งด่วน เข้าใจนะฮะ ผมผมคิดว่าพอแค่นี้นะครับเข้าใจแล้วแล้วผม
ครับท่านประธานงั้นผมขอทิ้งท้ายนิดเดียวได้ไหมครับ
คงเข้าใจนะถ้าว่าถ้าพูดออกไป
ผมผมไม่ได้จะเข้าสู่ประเด็นที่จะเกี่ยวเรื่องการต่างประเทศอะไรแล้วครับโอเคผมเคารพท่านประธานแต่ผมขอฝากไว้จริงๆว่าลูกเขาเมีย
อ่าฮะ ครับ
ท่านท่านประธานคะ
เขา ครอบครัวเขาก็รอครอบ
ขอใช้สิทธิพาดพิงค่ะ
อันนี้อันนี้พอแล้วครับพอพอพอแล้วครับพอพอแล้วผู้ผู้ประท้วงก็ไม่ต้องประท้วงแล้วครับ
ท่านประธานผมผมประท้วงผมประท้วงผู้ที่ลุกขึ้นมาครับใช้สิทธิพาดพิง
อ่า
ไม่สามารถลุกขึ้นมาแล้วพูดแทรกประธานได้ครับกรุณามีมารยาทด้วยนะครับ
อ่าจะจะครับ ผมผมคิดว่าทั้งสองฝ่ายพอแล้วครับพอแล้วครับประธานคิดรู้จักแล้วก็ทางคุณ <coughs> ชุติพงศ์ก็ยุติได้ครับผมขอให้จบเท่านี้นะฮะเพราะว่าคุณได้แสดงความคิดเห็นแล้วเพราะกระทู้ไม่ตอบแล้ววันนี้นะเขาไม่ตอบแล้ว
ครับ ท่านประธานผมประโยคเดียวขอสิ้นกระแสความได้ไหมครับด้วยความเคารพท่านประธานจริงๆ
ไม่ไม่อนุญาตแล้วนะฮะ
เพราะว่า
คุณได้ชี้แจงพอสมควรแล้ว ผมก็เปิดโอกาสสองรอบแล้วสามรอบแล้วแต่ถ้าพูดต่อไปหนึ่ง
ผม
ไม่สามารถจะมาตอบได้และผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะถามอะไรนะซึ่งซึ่งอาจจะ รอให้รอให้ผู้มาตอบแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะตอบได้นะฮะ
ผมขอสิบวิได้ไหมครับท่านประธาน
นะฮะ
ขอสิบวิครับท่านประธาน
ขอขออะไรนะฮะ
ขอสิบวินาทีครับผมแค่อยากจะฝาก
แต่แต่ไม่ไม่ตอบว่าอะไรนะ
ไม่ต่อว่าแล้วครับผมแค่อยากจะฝากความเป็นห่วงและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลจะนำคนไทยทั้งสี่คนกลับบ้านให้ได้ก่อนปีใหม่จริงๆให้ได้สักครั้งเพราะว่ามันจะปีใหม่แล้วครับให้เขาได้กลับไปอยู่ครอบครัว
อ่าเชิญเชิญอ่าอ่า ครับ อ่าครับ ไม่ ไม่ต้องเพราะว่าแล้ว
ครับ
อยากให้คนไทยได้กลับบ้านก็โอเค
ท่านประธานครับ ผมเข้าใจครับท่านประธานแต่ว่าให้ผมจบประโยคได้ไหมครับผมไม่ได้พูดจบประโยคสักครั้งเลยนะครับตั้งแต่เปิดเปิดไมค์มาเนี่ย
เอาเอาเอา เอาให้จบประโยคเอาแต่อย่า
ผมหวังว่าถ้าท่านฉลองปีใหม่อยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อของท่านก็คิดถึงคนไทยเหล่านี้บ้างแล้วกันนะครับ
อ่าโอเคครับครับขอบคุณมากครับครับคุณประกรณ์วุฒิไม่ต้องนะ ต่อไปนะครับ กระทู้ถามที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม กระทู้สดด้วยวาจาของคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิถามท่านนายกรัฐมนตรี ด้วยสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้มีหนังสือแจ้งว่ากระทู้ถามเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีได้พิจารณาแล้วมีบัญชามอบหมายให้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เป็นผู้ตอบกระทู้ ถามแทนแต่เนื่องจากวันนี้ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พลังงานมีภารกิจสำคัญไม่สามารถมาตอบกระทู้ได้จึงขอเลื่อนกระทู้นี้ออกไปก่อน ก็ถ้าท่านณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิมีความประสงค์จะถาม ต่อไปเป็นกระทู้สดด้วยวาจาก็ถามในโอกาสต่อไปได้ครับครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้สิทธิ์ชี้แจงในที่ประชุมเล็กน้อยครับ
ครับเชิญครับ
ครับ ขอบคุณท่านประธานครับผมณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้ตามแนวทางที่ท่านประธานได้วินิจฉัยไว้ว่าวันนี้ทำไมผมถึงต้องถามกระทู้ถามสด แล้วทำไมวันนี้ถึงมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ผมต้องใช้สิทธิ์ชี้แจงในที่ประชุมซึ่งก่อนที่ผมจะขอใช้สิทธิ์ชี้แจงในที่ประชุมอาจจะขออนุญาตท่านประธานใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีได้ไหมครับในการชี้แจงเหตุผลทั้งสองข้อ ไม่เกินสิบนาทีครับท่านประธาน
สิบนาทีมากไปใช้เวลาได้ตามสมควรเอาตามสมควรก็แล้วอย่าถึงว่าสิบนาทีเลยเดี๋ยวนะ
ได้ครับขอบคุณท่านประธานครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนสมาชิกในที่ประชุมแห่งนี้จะเคารพในดุลพินิจของท่านประธานว่าวันนี้ทำไมผมจึงต้องใช้สิทธิ์ในการชี้แจงในครั้งนี้ครับ
ตาม
ท่านประธานครับสืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมในสมัยการประชุมครั้งที่แล้วนะครับผมมีการตั้งกระทู้ถามถึงนายกรัฐมนตรีผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าตั้งกระทู้ถามสดถึงนายกรัฐมนตรี วันนั้นท่านนายกก็มาใช้วิธีในการใช้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับมาตอบชี้แจงเป็นบันทึกในที่ประชุมไปแล้วนะครับ ซึ่งวันนั้นท่านรัฐมนตรีเองก็ตอบเป็นบันทึกในที่ประชุมว่าท่านจะรับไปดำเนินการต่อตามไทม์ไลน์ที่อยู่บนหน้านี้แหละครับ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านรักษาคำพูดครับท่านประธาน ท่านดำเนินการออกหนังสือถึงกกพเพื่อที่จะยกเลิกการรับซื้อพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียน สามพันหกร้อย เมกะวัตต์เพื่อป้องกันไม่ให้คนไทยต้องมีค่าไฟที่แพงขึ้นในอนาคตครับ แต่วันนี้ผมย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่ความผิดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับที่ท่านไม่มาตอบแต่เป็นการขาดความรับผิดชอบต่อสภาของนายกรัฐมนตรีที่ไม่มาตอบครับทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ครับท่านประธานเพราะเรื่องนี้นายกปัดความรับผิดชอบไม่ได้แล้วครับเราจะหยุดยั้งเรื่องนี้ได้ต้องเป็น
ท่านประธานคะ
มติของกพชที่นายกเป็นประธานอย่างเดียวเท่านั้นครับขออนุญาตสไลด์ถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะบอกถึงความจำเป็นเร่งด่วนนะครับ
ท่านประธานคะ
ท่านประธานที่เคารพครับ
ท่านประธานคะขออนุญาตประท้วง
ผม
มีผู้ประท้วงเชิญครับเอาผู้ประท้วงครับเขาประท้วงตามสิทธิ์เชิญนะครับเชิญครับ
ยกมือ พ้นศีรษะ ที่จริงแล้วผมจะ ติติง
ประท้วงสองท่านเอา
ตั้งแต่กระทู้เมื่อสักครู่นี้ครับที่ปล่อยให้
คุณคุณคุณวัฒนาก่อนกันแล้วกันเพราะว่าท่านข้างหลังมา
มีการพูด ผมใช้ข้อบังคับ
ประท้วง
ข้อเจ็ดสิบเอ็ด
ครับครับ
เมื่อ คณะรัฐมนตรี ได้ใช้ข้อบังคับข้อห้าสิบเอ็ดทั้งสามวรรคเรียบร้อยแล้ว ผมเข้าใจว่าสภาของพวกเราแห่งนี้นี่ควรจะเคารพข้อบังคับท่านประธานก็ให้ความกรุณา ได้เปิดได้เกริ่นเรื่องเปิดหัวเรื่อง ท่านผู้นำฝ่ายค้านครับผมเคารพท่านนะครับ ถ้า วันนี้ยังไม่พร้อมครับมันมันไม่สายเกินไปหรอกครับเพราะว่าสี่เดือนข้างหน้านี่เกือบสามเดือนกว่านี่เราจะอยู่ด้วยกัน กระทู้ถามสดก็มีอยู่ทุกวันพฤหัสถ้าท่านขึ้นชาร์จแล้วนะครับมันก็ลามไปเรื่องอื่นเป็นประเด็นอื่นเมื่อเมื่อเหมือนกับกระทู้เมื่อสักครู่นี้แหละครับ ผมให้เกียรตินะครับที่ผมไม่ลุกขึ้นให้เกียรติท่านประธานวิปฝ่ายค้านด้วย ผมขอความกรุณาเถอะครับ ให้ยุติเพียงแค่นี้ครับ ถ้าลามไปอีกมันก็จะเกิดการประท้วงกันอีก
ได้
ถ่ายทอดสดทั่วประเทศนะครับท่านประธาน
ครับ
ด้วยความเคารพท่านผู้นำฝ่ายค้านจริงๆครับ
ครับ
ผมไม่มาต่อล้อต่อเถียงหรือมาลบหลู่อะไรท่านนะครับ ขออนุญาตท่านประธานนะครับขอให้ยุติแค่นี้เถอะครับ
ครับ ครับ
สัปดาห์หน้าว่ากันใหม่ครับท่านประธาน ขอบคุณท่านประธานครับที่ให้โอกาสผมครับ
ครับเชิญท่าน ผู้นำฝ่ายค้านครับกก็อยากให้อยู่ในในกรอบในผมอนุญาตให้ว่า ท่าน พูดได้เล็กน้อยแต่ว่าไม่ควรจะเข้ามาในเรื่องกระทู้เพราะกระทู้นั้นน่าจะจบตรงที่ว่าท่านนายก มอบหมายแล้วรัฐมนตรีไม่มาท่านอาจจะมีคำแนะนำได้แต่ว่ารายละเอียดมากมายจะเข้าไปในกระทู้แล้วไปไปพูดเกิดความเสียหายกับ ฝ่ายรัฐบาลก็แล้วกันเอาอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ว่าให้อยู่ในกรอบ พอสมควร ไม่งั้นก็จะประท้วงผมเชื่อว่าจะมีประท้วงอีกนะก็ก็ประท้วงตามข้อบังคับเพราะว่า
ขอบคุณ
มันนอกนอกกระทู้ไปแล้วแต่ว่าท่านฐานะผู้นำฝ่ายค้านผมเสนอให้ท่าน มีข้อเสนอแนะเพื่อให้การตอบกระทู้เป็นด้วยดีเชิญครับเอาสั้นๆหน่อยครับ
ท่านท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ผมผมขอหารือท่านประธานนิดเดียวครับ ขอบคุณท่านประธานครับผมประกอบอุดมวิภาสกุลครับผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับขอหารือท่านประธานสั้นๆนะครับถึงกรอบแนวทางในการพิจารณากระทู้สดในกรณีที่ท่านรัฐมนตรีไม่ได้มาตอบไม่ได้มาตอบนะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกว่า กลไกกระทู้สดนะครับจริงๆก็ไม่ได้มีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่ากระทู้สดก็มีฝ่ายรัฐบาลถามเช่นกันนะครับดังนั้นกลไกกระทู้สดเนี่ยเป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรเป็นหน้าที่ของสสทุกท่านในการตรวจสอบถ่วงดุล กับฝ่ายบริหารนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยแนวทางแล้วก็บรรทัดฐานในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ในกรณีที่ท่านรัฐมนตรีไม่มาตอบนะครับการให้โอกาสผู้ถามนะครับได้ชี้แจงถึงความจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยก็มีการอนุญาตจากท่านประธานในทุกครั้งนะครับและผมต้องชี้แจงอย่างนี้ครับครับท่านประธานการที่จะชี้แจงว่าจำเป็นเร่งด่วนอย่างไรเนี่ยการไม่ลงรายละเอียดถึงเรื่องราวเลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ยคงจะเป็นไปไม่ได้ที่จะอธิบายให้ทราบว่าเรื่องนี้มันจำเป็นเร่งด่วนและเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนอย่างไรผมก็ต้องขอให้ท่านประธานวินิจฉัยตามสมควรครับคงต้องมีการลงรายละเอียดเล็กน้อยแล้วผมก็หวังว่าท่านสมาชิกทุกท่านไม่ว่าฝ่ายไหนนะครับจะเคารพในกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลแล้วก็เคารพในความเห็นของผู้แทนราษฎรที่คิดว่าเรื่องใดจำเป็นเร่งด่วนและเดือดร้อนต่อพี่น้องประชาชนเปิดโอกาสให้ท่านผู้นำฝ่ายค้านใช้เวลานิดเดียวครับผมคิดว่าท่านทราบดีว่าท่านผู้นำฝ่ายค้านก็ก็เป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยนะครับแล้วก็คงไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรมากขนาดนั้นเราจะได้ดำเนินการไปอย่างราบรื่นนะครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ ครับขอบคุณคุณกรเชิญครับท่านผู้นำครับขอขอให้อยู่ในกรอบว่าปรึกษาหารือว่า เอ่อ เรื่องที่จะจะถามแล้วรัฐมนตรีไม่มาในประเด็นอย่างนั้นอย่าอย่าไปลึกไปเรื่องเรื่องกระทู้นะครับเชิญครับท่าน
ครับขอบคุณท่านประธานครับผมก็ดำเนินดำเนินการประชุมตามที่ท่านประธานได้วินิจฉัยนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมชี้แจงว่าทำไมต้องเป็นกระทู้ถามสดครับเข้าเรื่องเลยครับทำไมต้องเป็นกระทู้ถามสดครับท่านประธานตอนนี้มีมติออกมาจากกกพแล้วในการเดินหน้าการรับซื้อพลังงานหมุนเวียนต่อนะครับซึ่งมีกรอบระยะเวลาดำเนินการภายในสิบสี่วันครับท่านประธาน ความหมายคืออะไรครับภายในสามสิบธันวาคมนี้ ถ้านายกรัฐมนตรีคนที่มีอำนาจเต็มครับ ในการที่จะหยุดยั้งเรื่องนี้ไม่ให้คนไทยต้องจ่ายค่าไฟแพงเกินจริงที่ไม่มีความจำเป็นครับเราจะกลับมาแก้ไขเรื่องนี้ไม่ได้อีกครับ เพราะตามระเบียบในการรับซื้อพลังงานไฟฟ้าของกกพครับรัฐบาลยังมีอำนาจในการยกเลิกตราบใดที่ยังไม่เซ็นสัญญาครับนี่จึงเป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่ทำไมวันนี้ผมต้องถามทำไมอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีมาตอบครับเพราะเราอยากได้คำตอบว่าท่านจะปล่อยให้กระบวนการแบบนี้ที่สืบทอดมาจากรัฐบาลชุดก่อนๆในการเอื้อให้ประชาชนคนไทยต้องจ่ายค่าไฟแพงแต่ไปเอื้อให้กลุ่มธุรกิจพลังงานเนี่ย ได้เงินเข้ากระเป๋าแต่คนไทยทั้งประเทศต้องรับผิดชอบค่าไฟฟ้าแบบนี้เดินต่อจริงเหรอครับ ทำไมท่านนายกมีอำนาจในการหยุดยั้งแต่ไม่มาตอบกระทู้ถามสดและไม่หยุดยั้งเรื่องนี้ครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากหารือคือเหตุผลเท่านี้ครับท่านประธานสุดท้ายสิบห้าวินาทีครับก่อนที่จะ ใช้เวลาในการดำเนินการประชุมต่อให้ท่านประธานได้ดำเนินการต่อนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับยังมีเรื่องของนโยบายนะครับในการ ลดค่าไฟแพงเกินจริงไม่ว่าจะเป็นการลดค่าผ่านท่อที่ท่านนายกได้แถลงผลงานไว้นะครับในเวทีแถลงผลงานเก้าสิบวันครับรวมตัวเลขคร่าวๆแล้วกันครับผมไม่ลงรายละเอียดครับทั้งหมดนี้ที่ผมเตรียมคำถามมาถามนายกวันนี้คนไทยสามารถจ่ายค่าไฟถูกลงได้สามสิบสตางค์ต่อหน่วยนะครับสามสิบสตางค์ต่อหน่วยถ้าท่านนายกมีความจริงใจในการดำเนินการและจริงใจที่จะมาตอบกระทู้ถามสดในสภาผู้แทนราษฎรให้พวกเราได้นำเสนอข้อมูลครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมอยากจะพูดเรื่องนี้ให้มัน ชัดเจนนะครับ ทั้ง ผู้ถามและฝ่ายรัฐบาลผู้ตอบ วัตถุประสงค์ของกระทู้สด คือต้องการเอาเรื่องเร่งด่วน ที่เป็นที่สนใจของประชาชน ในขณะนั้น แล้วเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะนั้น ต้องการมาถาม จึงเกิดกระทู้ด่วนตามข้อบังคับ แต่ถ้าหากว่าเป็นกระทู้ด่วนแล้ว ผู้ตอบ หมายถึง ท่านนายกรัฐมนตรีไม่มาตอบในวันนั้น เหตุการณ์ก็ไม่เป็นเรื่องด่วน แล้วไปถามต่อไปมันก็จบวาระด่วนกระทู้ถามจึงไม่มีประโยชน์ตามข้อบังคับนี้ ผมขอยืนยันนะครับว่า วัตถุประสงค์กระทู้สดนั้น เป็นกระทู้สดที่ผู้ถามถาม รัฐบาลเป็นผู้ตอบมาตอบเพื่อประโยชน์ของ ประชาชน แต่ถ้าไม่มาตอบเลื่อนไป ก็ไม่เป็นกระทู้สด ซึ่ง ที่เราเอามานี่ <laughs> เอามาจาก ทั่วประเทศทั่วโลกที่เขาถามกันแล้วจะมาซึ่งก็เข้าใจรัฐบาลว่ามีเรื่องเยอะ แต่วันพฤหัส วันเดียวในหนึ่งสัปดาห์ซึ่งมีเรื่องกระทู้สดและกระทู้ทั่วไป เป็นเรื่องที่คณะรัฐบาลต้องให้เวลากับสภา อันนี้ทั่วไปเดี๋ยวฝ่ายนู้นเป็นรัฐบาลฝ่ายนี้เป็นฝ่ายค้านมันก็มาอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่พูดกันให้จบให้ชัดเจน ก็จะมาเกิดเรื่องแบบนี้ก็ต่อว่าแบบนี้แล้วถ้าประธานไม่อนุญาตให้ผู้ถามพูดเลย แม้แต่คำเดียว เป็นสมาชิกสภาก็ควรจะมีสิทธิ์ได้แสดงความคิดเห็นในที่ประชุม ถ้าไม่เกิดขัดข้อบังคับเช่นเสียดสีนะใช้คำหยาบคายแต่จะแสดงความคิดเห็นต่อที่ประชุม ประธานต้องอนุญาตอยู่แล้วนะครับเพื่อไม่ให้เกิดประเด็นต่อไปผมจึงอยากจะขอร้องว่า วันพฤหัส ในช่วงกระทู้ ตั้งแต่สิบโมงไปถึงบ่ายโมงเนี่ย อยากจะให้ฝ่าย รัฐบาลเสียสละเวลา ให้กับสภา เสียสละเวลาสภาก็คือเท่ากับให้กับประชาชน แต่ประการหนึ่งผมอยากจะเสนอแนะนะฮะ ต่อผู้ที่จะถามท่านอย่าถามนายกคนเดียวนะครับ <laughs> บางครั้ง ประเด็นปัญหา ไม่ใช่เรื่องของนายกจำเป็นต้องตอบใช่ไหมเช่นเรื่องน้ำท่วมท่านถามโดยตรงเลยไปที่รัฐมนตรีมหาดไทยถ้าเรื่องพลังงานท่าน ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องทั่วไปผมไม่ไม่ได้เห็นกระทู้นะเพราะเป็นกระทู้สด ถ้าเป็นเรื่องของกระทรวง พลังงานโดยตรงท่านถามรัฐมนตรี ขอถาม รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานถ้าเรื่องแรงงาน ถาม เพราะการมอบหมายนะบางทีกว่ากระทู้ไปถึงนายกก็ต้องส่งสำนักนายกกว่าสำนักนายก จะส่งไปให้กระทรวงตัวท่านรัฐมนตรีก็ไปที่อื่นแล้วถูกไหมเขาดูว่าไม่มีเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นกระทู้สดหรือกระทู้ทั่วไปขอให้เจาะจง ตรงที่รัฐมนตรีที่รับผิดชอบเลย ถ้าท่านคงเข้าใจระบบราชการถามนายกก็ต้องส่งไปสำนักนายกสำนักนายกกว่าจะส่งไปให้ กระทรวงที่เกี่ยวข้องก็ไปถึงปลัดกระทรวงก่อนเลขาก่อนไปถึงรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นผมจึงเห็นว่าประเด็นนี้เพื่อให้ ผมอยากให้กระทู้สดดำเนินไปเป็นประโยชน์เต็มที่เลยเพราะฉะนั้นขอว่าทางฝ่ายรัฐบาลก็เสียสละเวลาช่วงนั้นมาและผู้ถามผมอยาก ท่านอย่าไปคิดว่าถามนายกแล้วก็ นายกจะได้มาตอบเพราะท่านคงเข้าใจนะครับผมก็เข้าใจไว้แล้วนายก ภารกิจท่าน มากกว่ารัฐมนตรีอื่นๆเพราะฉะนั้นถ้าถามรัฐมนตรีอื่นจะได้มาตอบโดยตรงแต่ท่านนายกผมก็ไม่ได้หมายความว่าท่านนายกไม่จำเป็นต้องตอบเอาตัวที่เรื่องเกี่ยวกับนายกโดยตรงก็ถามนายกถ้าไม่เกี่ยวโดยตรงต้องให้ท่านนายกมอบหมายให้คนอื่นนะ ซึ่งจะตอบดีกว่านายกตอบด้วยซ้ำไปก็ควรจะถามทีละผมต้องขอไปที่พูดยาวเพราะเรื่องนี้จะพูดไปเรื่อยๆถ้าประเด็นมันไม่จบ จึงอยากขอร้องให้ทุกฝ่ายช่วยกันครับช่วยกันครับ
Music.